สวัสดีจ้ะพี่น้อง วันนี้มาอะไรเมื่อนี้อยากกินวุ้นไข่ค่ะพี่น้อง อยากกินวุ้นไข่นะคะ ใส่น้ำลงไปก่อนหนึ่งถ้วย สองถ้วย สามถ้วย ใส่น้ำลงไปสี่ถ้วยค่ะ ตามด้วยผงวุ้น ผงวุ้นนี่ก็แล้วแต่พี่น้องใส่เด้อค่ะเด้อ ยี่ห้ออะไร มันมีหลายยี่ห้อเนาะ ของแม่น้อยใส่ตาถ้วยทองนะคะ กำลังเปิดก่อน ใส่ผงวุ้นลงไปจ้ะ ผงวุ้นหนึ่งช้อนนะคะ แต่ว่ามันบ่เต็มช้อนเนาะของแม่น้อย แม่น้อยเลยสิตักน้ำขึ้นขึ้น จักหน่อย เดี๋ยวมันจะบ่แข็งนะคะ โอเค ถ้าตามสูตร ถ้าตามสูตรนะคะ ก็ต้องใส่ผงวุ้นช้อนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ผงวุ้นหนึ่งช้อน น้ำสามถ้วยครึ่งนะคะ แต่อันนี้แม่น้อยต้องตักน้ำออกหน่อยนึง เพราะว่าผงวุ้นแม่น้อยมันหมดซองพอดี มันบ่ถึงช้อน คน เดี๋ยวพักวุ้นไว้ประมาณสิบห้านาทีนะคะ ค่อยต้มให้วุ้นอิ่มน้ำก่อนนะคะ สักครู่จ้า จ้ะ จากนั้นแม่น้อยก็จะเตรียมไข่นะคะ สี่ฟอง ตอกไข่ลงใส่ถุงไว้ค่ะ ผู้ใดมักไข่หลายกว่านี้จะใส่หลายกว่านี้ก็ได้นะคะ สำหรับแม่น้อยจะใส่แค่สี่ฟองพอ โอเค คนไข่ค่ะ ให้มันเข้ากัน ที่แม่น้อยคนใส่ถุง เพราะว่าเดี๋ยวแม่น้อยจะต้องเจาะถุงนะคะ เพื่อหยอดลงในวุ้นนะคะ ก็เลยตีใส่ถุงเลยนะคะ ไข่ใส่ในถุงแล้วก็ตีให้เข้ากัน โอเค จากนั้นเท่ากับพักไข่ไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มวุ้นนะคะ แม่น้อยก็จะมัด เพื่อจะรอบีบนะคะ โอเค วุ้นเราก็พร้อม เปิดไฟได้เลยจ้า รอวุ้นเดือดนะคะ สำหรับความหวานนะคะ อยู่พี่พี่น้องต้องการเด้อจ้าเด้อ พี่น้องอยากหวานหน่อยหวานหลาย ใส่ตามต้องการเลยนะคะ แม่น้อยก็จะเอาประมาณนี้พอ เพราะว่าความหวานนี่ บางคนก็มักหวานหน่อยหวานหลายนะจ๊ะ ใส่น้ำตาลลงไปแล้วก็คน พยายามคนวุ้นไปในทางเดียวกันนะจ๊ะเด้อ ความหวานพอดีแล้วนะคะสำหรับในส่วนตัวของแม่น้อย รอวุ้นเดือดจ้ะ ในขั้นตอนนี้ผู้ใดจะใส่เป็นใบเตยก็ได้ถ้ามีใบเตยนะจะใส่ลงไปให้มันหอมเนาะค่ะเนาะ ถ้าไม่มีใบเตยใช้อะไรแทนถ้าบ่มีใบเตยแนะนำให้ใส่เป็นกลิ่นวานิลาก็ได้หรือ จะใส่สูตรของแม่น้อยก็ได้นะคะคือแม่น้อยจะใส่น้ำหวานเฮลบลูบอยลงไปจ้ะ เพื่อจะให้สีเขียวตัดกับสีไข่นะคะให้มันน่ากินยิ่งขึ้นเนาะ ใส่หมดขวดไปเลย ที่เห็นเป็นขาวๆในเส้นนั่นคือไข่นะคะที่แม่น้อยเอาตะแกรง นี่ค่ะอันนี้คือไข่นะคะ แม่น้อยเอา กระชอกไอ้ตัวตัวตีไข่ไอ้ตีไข่เมื่อกี้เนาะล้างออกแล้วแต่มันออกบ่หมดมันก็จะเลยเป็นไข่ออกมานะจ๊ะ โอเค เวลาเราบีบสีเหลืองลงไปมันก็จะตัดกันมันก็สิน่ากินแต่ถ้าผู้ใดที่บ่ชอบก็จะใส่เป็นสีวุ้น โดยธรรมชาติก็ได้เนาะ อ่ะรอนิดหน่อยน้ำมันนานเดือดเนาะรอให้มันเดือดก่อนค่ะ เริ่มเดือดแล้วจ้า คนไปทางเดียวกันให้วุ้นละลายนะคะ เช็คเหมือนเดิมค่ะใส่ช้อนมาจุ่มค่ะ จุ่มช้อนลงไปแล้วเอาขึ้นมา ถ้าบ่มีเม็ดติดก็แสดงว่า วุ้นละลายแล้วนะคะอันนี้เป็นฟองอากาศนะคะเนี่ยค่ะแล้วอีกนิดนึงนะคะ อีกนิดนึงใช้ได้ล้างช้อนไว้ก่อน ไว้เช็ครอบต่อไปค่ะ ให้เดือดอีก สักระยะหนึ่งค่ะเพื่อวุ้นละลายเต็มที่นะคะ เอาละค่ะเช็คอีกรอบนะคะ ไม่มีแล้วจ้ะไม่มีเป็นเม็ดแล้วนะจ๊ะใช้ได้ วุ้นเขาใส่ได้แล้วค่ะเขาก็จะใส่ไข่นะคะ ไข่เราเตรียมไว้แล้ว ใส่ตอนร้อนๆนี่เลยจ้ะ นี่ก็จะ ตักถุงนะคะ ตักถุงแล้วก็ค่อยๆบีบลงค่ะ ไม่ต้องคนนะคะให้ไข่มันสุกให้มันลอยออกมาเองนะคะ จะลงยากแน่จังหน่อยแต่ว่า เราต้องบีบมันนิดนึงค่ะ โอเคจะหมดแล้วจ้ะ เรียบร้อย ปล่อยไปพักนึงนะคะ อย่าเพิ่งไปทำอะไร ปล่อยให้ไข่เป็นก้อนก่อนเป็นชิ้นก่อนนะคะให้มันจับโตกันก่อนค่ะ ฝั่งนี้ยังบ่ทันได้ เพียงพอนะคะเราต้องเคลียร์ให้มันโดน ความร้อน นะคะ ช้อนคนนิดนึงค่ะ ปิดไฟเลย เทลงพิมพ์นะคะ ปึ๊บ ช้อนฟองค่ะเดี๋ยว แม่น้อยขยับกล้องกันแป๊บนึงค่ะ เคลียร์นะคะ เอาช้อนลูบๆค่ะเพื่อให้ฟองมัน หายนะคะ เพราะว่าเขาจะช้อนฟองออกมันจะช้อนยากเพราะว่าฟองกับตัวไข่มันจะเกาะกันค่ะ เขาจะเกลี่ยให้มันเสมอก่อนนะคะ จากนั้นเขาค่อยแทะเอาตรงขอบมันค่ะ ช้อนฟองตรงขอบออก แล้วก็พักไว้ให้เย็นนะคะ ถ้าพี่น้องอยากให้มันแข็งโตไว้คือพักไว้ให้มันเย็นก่อนนะคะให้มันอุ่นๆค่อยเอาเข้าช่องตู้เย็นนะคะใส่ตู้เย็นแล้วมันจะช่วยให้เย็น ไวแล้วก็ กินแซ่บน้ำค่ะเพราะว่าวุ้นมันจะมีความเย็นเนาะแต่สำหรับแม่น้อยจะทิ้งไว้ให้มันแข็งก่อนค่ะค่อยจะนำไปแช่ในตู้เย็นนะคะ พยายามช้อนฟองตามริมออก ส่วนด้านหน้าเฮาช้อนบ่ได้เฮาก็เอาช้อนเกลี่ยค่ะ เกลี่ยให้ฟองมันยุบนะคะ ฟองเกิดจากไข่ ตอนมันเดือดนะจ๊ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามารอดูตอนมันแข็งตัวนะคะ เอาละจ้ะวุ้นเฮาก็แข็งตัวแล้วนะจ๊ะแม่น้อยแช่เย็นแล้วนะคะ เนี่ยดูด้านล่างด้านบนเนาะ แม่จะหั่นเป็นแบบ สามเหลี่ยม ปึ๊บ เดี๋ยวต้องค่อยๆเอาขึ้นค่ะพี่น้อง นี่เด้อจ้ะ ใส่จานขาวดอกพี่น้องจะสิเห็นค่ะ เปลี่ยนจานก่อนแป๊บหนึ่งนะ สูตรนี้แม่น้อยให้ วุ้นจะพอดีนะคะจะไม่แข็งไปจะไม่นิ่มไปนะคะ น้ำสี่ถ้วย วุ้นหนึ่งช้อนนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะ ส่วนน้ำตาล อยู่ที่ความต้องการของเราเลยนะคะว่าจะหวานน้อยหวานมากนะคะ นี่จ้ะ แม่น้อยก็จะให้พี่น้องได้เบิ่งจักสี่ชิ้นเนาะ จัดไปด้วยชิมไปด้วย โอเค เนื้อวุ้นจะนิ่มมากค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่น้อยขอล้างมือแป๊บนึงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวุ้นไข่นะคะ เฮาใส่น้ำเฮลบลูบอยก็จะมีความหอมของน้ำเฮลบอยถ้าพี่น้องบ่มัก ห้ามเฮลบลูบอยอาจจะใส่เป็นใบเตยยังแม่น้อยบอกหรือ ใช้ สีของวุ้นโดยธรรมชาติเลยก็ได้ค่ะ แล้วสีไข่เขาก็จะออกมาเนาะค่ะเนาะเอาละค่ะลองไปทำดูนะจ๊ะ นี่สวยงามไหมนี่ให้ดูชั้นวุ้นนี่ กำลังพอดีค่ะไม่แข็ง เกินไปกำลังกินแซ่บค่ะนะคะได้รักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ